ถนนอันตรายมากนะคะทุกคนอูโค้งมาจากตรงนู้นดูค่ะทุกคนเราจะต้องขึ้นไปอีกพักหนึ่งข้างบนเห็นไหมคะนุ่นดูถนนค่ะขึ้นเขานะคะแบบหักข้อสอบขึ้นไปเลยนะคะทุกคนดูค่ะเมื่อกี้เราหักข้อสอบลงทีนี้หักขึ้นอีกแล้วนะคะดู หักตรงนี้เลยนะคะหักข้อสอบขึ้นเลยค่ะทุกคนลงอีกแล้วค่ะทุกคน,กกท,กคนทีนี้หักขึ้นอีกแล้วขึน้นไปโน่นเลยค่ะเนี่ยเราขึ้นมาจากข้านซิกแซกซิกแซกขึ้นมานะคะทุกคน ข้อสอบขึ้นเขาค่ะข้อสอบขึ้นเขาเลยนะคะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็จะค่อยๆลงนะคะทุกคนดูวิวฝั่งโน้นค่ะเราขึ้นสูงเกือบเกือบเท่าภูเขาฝั่งโน้นแล้วนะคะน เมื่อกี้เราเฟอร์วีคอมมาฟาเดนเลรอเมื่อกี้เรามาจากฝั่งโน้นค่ะทุกคนลุงบอกมาจากฝั่งโน้นมาขึ้นฝั่งนี้คนละเขา,านคนละลูกแล้วนะคะนี่โค้งขึ้นอีกแล้วทุกคนดูดูถนนค่ะโอ้ยเฮ้เขกากันหินหล่นนะคะ ขึ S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  ้นสูงขึ้นสูงเกือบจะจุดยอดของภูเขาแล้วนะคะทุกคนในบ้านเก่ารุ่นเก่านะคะทุกคนบ้านเก่า